อยู่กับแม่ของข้านางมีนามว่านางคณิษฐา และแม่เลี้ยงของข้านางมีนามว่านางคณิถี นางมีลูกสาวสองคนชื่ออ้ายกับอี้ และข้าก็อยู่กับพ่อของข้าที่ชื่อทารกะเป็นเศรษฐีของเมืองนี้ ข้าอยู่ในบ้านหลังนี้ข้าโดนกดหัวรับใช้ไม่มีใครรักข้าเลยนอกจากแม่ของข้า แม่จ๋าแม่อยู่ที่ไหนจ๊ะแม่จ๋าแม่จ๋า
ว่าไงแม่อยู่นี่แล้วลูก
แม่จ๋าหนูโดนสามคนนั้นทำร้ายอีกแล้วจ้ะ
ไม่เป็นไรลูกแม่อยู่ตรงนี้แล้ว
แม่จ๋าหนูไม่อยากอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วจ้ะ
ถ้าเราไม่อยู่ในบ้านนี้เราจะไปอยู่ที่ไหนกัน
แม่จ๋าโอ้ยแม่จ๋าแล้วมาเลย
นางเอื้อย ฉันบอกให้แกไปทำกับข้าวไม่ใช่เหรอ ไป ข้าชื่อนางคณิถีใหญ่ที่สุดในบ้านสวยและรวยมาก ข้ามีลูกสาวสองคนชื่ออ้ายกับอี้ เดี๋ยวข้าจะเรียกลูกสาวของข้าออกมานะ ลูกอี้จ้าลูกอี้ ลูกอ้ายจ้าลูกอ้าย ลูกอ้ายกับลูกอี้หิวข้าวหรือยังจ๊ะ
หิวแล้วจ้ะ
เดี๋ยวแม่จะให้นางคณิษฐาทำให้นะลูก
ได้จ้ะแม่
ตรงนี้มันร้อนไปนอนก่อนลูกไปไป แต่เดี๋ยวก่อนสามีของข้าก็รักข้ามาก คุณพี่คะคุณพี่ คุณพี่อยู่ที่ไหนคะคุณพี่
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเจ้ามีอะไรหรือเรียกข้าซะดังเชียวเสียงดังไปถึงแปดริ้วเชียว
คุณพี่คะน้องอยากกินปลาค่ะ
กินปลาอะไรล่ะวันเนี้ย
น้องอยากกินปลากระพงปลาทับทิมปลาดุกปลาช่อน แต่ถ้าเป็นปลาหางนกยูงน้องจะดีใจมากเลยค่ะ
โอ้โหกินแต่ละตัวเลยใช่ไหมอืม
ค่ะ เอาอย่างละตัวเลยค่ะ
ได้เลยเดี๋ยวข้าจะไปกับนางคณิษฐา
ค่ะ
คณิษฐาคณิษฐาเจ้าอยู่ไหนเนี่ย
มาแล้วค่ะพี่
ฮัลโหล
มาแล้วค่ะ
เจ้าไปอยู่ไหนมา
น้องไปอยู่ในครัวมาค่ะ
อืมเจ้ากำลังทำอะไรอยู่หรือนานเชียว
ทำอาหารให้พี่กับคณิตถีกับลูกเราอยู่ค่ะ
วันเนี้ยเมียข้าอยากกินปลาเจ้าอ่ะจะไปข้าไปหาปลากันที่ริมน้ำปะ อ้าว หวานไหมดิหวานไหมดิหวานไหม เฮ้ยวันนี้เป็นอะไรเนี่ยทำไมได้แต่ปลาบู่ทองตัวเดิมเลยไหนๆก็ไหนๆละ งั้นข้าเอากลับไปกินที่บ้านแล้วกัน
เออพี่ปลาบูทองมันกินไม่ได้นะคะ
อืมเจ้ารู้ไงว่ามันกินไม่ได้มันก็เป็นปลาเหมือนกันนั่นแหละ
มันไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้อย่างไรถ้าข้าจะกินอะไรล่ะเย็นเนี่ย
พี่ก็มีน้ำพริกปลาร้ากับผักใช่เหรอ
ไม่เอาหรอกข้ากินอ่ะจนเบื่อละ อย่างนั้นอ่ะข้าจะเก็บปลาบูทองไว้แล้วกัน
เฮ้ยพี่ฉันซื้อข้าวมาค่ะ
ไม่ข้าอย่านะเจ้าอย่าแย่งปลาข้าไปเถอะเจ้านี่นี่ เฮ้ยตายแล้วคณิษฐา เจ้าว่ายน้ำไม่เป็นนี่ แล้วข้าจะบอกลูกเอ้ยว่าอย่างไรเนี่ย
ขณะนี้นางขนิษฐาได้ตายไปแล้ว แต่เอื้อยก็ยังไม่รู้ว่าแม่ของนางตาย และยังคงใช้ชีวิตตามปกติอยู่ที่บ้าน
เจ้าเอ้ย เจ้าทำอะไรอยู่หรือ
ข้าก็ทำความสะอาดอยู่นี่ไงคะ
อ้าวแล้วพ่อไอ้แล้วแม่ของเจ้าล่ะ
ก็คุณแม่ออกไปหาปลากับคุณพ่อไงคะ
อย่างที่ข้าเห็นน่ะที่แม่เจ้าไม่ได้ไปกับข้าหรอกข้าเห็น
ไม่จริงคุณพ่อโกหก
แต่ที่ข้าเห็นน่ะแม่ของเจ้าอ่ะหนีตามผู้ชายไป
ไม่จริงคุณพ่อโกหก เอาแม่
อืมข้าไปก่อนแล้วนะข้าไปก่อนเจ้าเลย
คุณพ่ออย่าไปเอาแม่หนูมาแม่จ๋าแม่อยู่ที่ไหนจ๊ะเอ้ยคิดถึงแม่เหลือเกิน แม่จ๋า แม่จ๋าแม่อยู่ที่ไหนจ๊ะ แม่จ๋าแม่อยู่ที่ไหนจ๊ะ เพชรขึ้นมา
อีเอ้ย เลิกร้องไห้ได้แล้วร้องไห้ให้ตายแม่แกก็ไม่กลับมาหรอกเพราะทำไมเหรออี
แม่แกน่ะหนีตามผู้ชายไปละสิฮ่าฮ่าฮ่า
อย่าไปว่าเขาสิอีก็แค่คนไม่มีแม่ เลิกร้องไห้แล้วก็ไปตักน้ำใส่ตุ่มซะ
แล้วก็อย่าลืมไปทำกับข้าวด้วยนะไปกันเถอะพี่อ้าย
หลังจากที่นางขนิษฐาได้ตายไปแล้ว จึงทำให้เอื้อยเสียใจเป็นอย่างมาก เอื้อยจึงเดินไปที่ท่าน้ำ
มากินกันเยอะๆนะจ๊ะพวกปลาน้อย ปลา มากินอาหารกันเยอะๆนะจ๊ะ เอ๊ะ แม่จ๋า แม่ปลาบู่มากินเยอะๆนะจ๊ะ เอ๊ะแต่ทำไมแม่ปลาบู่ชอบมาหาฉันจังหรือว่าแม่ปลาบู่จะเป็นแม่ของฉันจริงๆจ๊ะเย่ในที่สุดแม่ก็กลับมาหาฉันแล้ว แม่จ๋าเอ้ยรักแม่ที่สุดเลยจ้ะ
นางเอื้อยแกทำอะไรของแกอีกแล้วเนี่ย
เอ้ยมาให้อาหารปลาจ้ะ
นี่ปลาบู่จริงๆหรอที่แกให้อาหารเนี่ย
จริงๆค่ะ
คุณแม่คะหนูสงสัยว่าปลาบู่ตัวนี้มันไม่ใช่ปลาบู่ธรรมดาค่ะ มันคงเป็นแม่มันกลับชาติมาเกิดค่ะคุณแม่
จริงหรือเปล่าที่ลูกฉันพูด
ไม่จริงค่ะ
จริงค่ะ
ไม่จริงค่ะ จริงค่ะ ก็บอกไม่จริงค่ะ
งั้นเหรอ งั้นเราไปวางแผนกันก่อนนะลูก
แม่จ๋าเอื้อยว่าสามคนนั้นต้องมีแผนร้ายอะไรแน่ๆแม่จ๋าแม่ต้องระวังตัวดีๆนะจ๊ะเดี๋ยวเอื้อยจะต้องกลับไปทำงานแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เอื้อยจะมาหาใหม่นะจ๊ะแม่
หลังจากที่นางคณิถีอ้ายและอี้ได้รู้ความจริงว่าแม่ปลาบู่คือนางคณิษฐา ทั้งสามจึงได้วางแผนให้อ้ายปลอมตัวเป็นเอื้อยแล้วไปจับแม่ปลาบู่
คุณแม่ค่ะ คืองี้ค่ะคุณแม่ คือหนูอ่ะจะไปปลอมตัวเป็นเอื้อยเพื่อจะไปจับแม่ปลาบู่มาทำอาหาร
งั้นเหรอลูก ได้แม่มีแผน งั้นเดี๋ยวแม่ไปบอกที่บ้านนะ
จ้าแม่ ข้ามีนามว่าอ้าย แต่วันเนี้ยข้าจะปลอมตัวมาเป็นเอื้อยเพื่อจะมาจับแม่ปลาบู่ไปทำอาหารกิน แม่คะ แม่อยู่ที่ไหนคะ เอ้ยคิดถึงแม่จังเลย
มาแล้วจ้ะลูกเฮ้ย
มานี่ ขึ้นมา แม่ แม่จ๋า
เอามานี่เร็วลูก มาลูก สมน้ำหน้าตายซะไปดีกว่าลูก หลังจากที่นางคณิถีและลูกๆได้จับแม่ปลาบู่ไปทำอาหารแล้ว เมื่อเอื้อยได้รู้ความจริงเข้า เอื้อยจึงเสียใจเป็นอย่างมาก
แม่จ๋าแม่อยู่ที่ไหนจ๊ะ เอื้อยสงสารแม่เหลือเกิน แม่เกิดเป็นคนแม่ก็ถูกทำร้าย เกิดเป็นปลาแม่ก็ถูกฆ่าอีก ทีนี้เอื้อยขอให้แม่เกิดมาเป็นต้นมะเขือ อยู่เคียงข้างเอื้อยภายในบ้านหลังนี้นะจ๊ะ โตไวๆนะจ๊ะแม่ เย้ ในที่สุดแม่ก็โตแล้ว เอื้อยรักแม่เหลือเกินจ้ะ
อีเอื้อย แกทำอะไรของแกอีกแล้วเนี่ย
เอื้อยมาปลูกต้นมะเขือจ้ะ
แม่คะดูสิวันๆมันเอาแต่คุยกับต้นมะเขือ
นี่แกอย่าบอกนะว่าต้นมะเขือมันเป็นแม่แกกลับชาติมาเกิดอีกอะ
ต้นมะเขือก็เป็นต้นมะเขือสิคะ จะไปเป็นแม่ได้ยังไง
อย่ามาเถียงนะ
จริงหรือเปล่าที่ลูกฉันพูด
ไม่จริงค่ะ
จริงค่ะ
จริงหรือเปล่า
ไม่จริงค่ะ
จริงค่ะ
ไปลูกอ้ายจับมัน ลูกอี้ถอดเลยลูก สมน้ำหน้าไปกันดีกว่า
อย่าเอาแม่หนูไป แม่จ๋า แม่จ๋า
หลังจากที่นางคณิถีและลูกทั้งสองได้ทำลายต้นมะเขือ และนำผลไปทำอาหาร เมื่อเอื้อยได้รู้ความจริงจึงทำให้เอื้อยรู้สึกเป็นทุกข์อย่างมาก
แม่จ๋า แม่เกิดเป็นต้นมะเขือแม่ก็ถูกเอาไปฆ่าอีก ทีนี้เอื้อยขอให้แม่เกิดเป็นต้นโพเงินโพทอง อยู่เคียงข้างเอื้อยภายในบ้านหลังนี้ ไม่มีใครมาพรากแม่ไปจากเอื้อยได้อีก โตไวๆนะจ๊ะแม่ เย้ ในที่สุดแม่ก็โตแล้ว เอื้อยรักแม่ที่สุดเลยจ้ะ อยู่กับเอื้อยไปนานๆนะจ๊ะ
นี่เจ้าเป็นผู้ใดกัน ทำไมเจ้าถึงได้งามเยี่ยงนี้
ข้าชื่อเอื้อย แล้วท่านล่ะ
ข้าคือพระเจ้าพรหมทัต ผู้ปกครองเมืองแห่งนี้ ว่าแต่เจ้าสามารถไปเป็นเมียของข้าได้หรือไม่
ยินดีเพคะ แต่ว่าข้าต้องนำต้นโพเงินโพทองที่เป็นแม่ของข้าเข้าไปอยู่ในวังด้วย
ได้สิ ทหาร พวกเจ้านำต้นโพเงินโพทองไปในวังเราด้วยนะ เราจะไปกันได้หรือยังจ๊ะ
พร้อมแล้วเพคะ
เมื่อพระเจ้าพรหมทัตได้พบกับเอื้อยจึงพาเอื้อยเข้าไปอยู่ในวังพร้อมกับต้นโพเงินโพทอง แต่นางคณิถีอ้ายและอี้กลับรู้สึกไม่พอใจและริษยาเอื้อยเป็นอย่างมาก
แม่ หนูไม่ยอมนะ ยังไงก็ไม่ยอม ทำไมพระเจ้าพรหมทัตถึงไม่เลือกหนูเข้าไปเป็นพระมเหสีในวัง
แม่เนี่ยมีแผนการที่จะทำให้นางเอื้อยไม่ได้กลับเข้าไปในวังอีก ไปลูกแม่จะกลับไปบอกที่บ้าน
พ่อจ๋า เอื้อยกลับมาแล้วจ้ะพ่อจ๋า เอื้อยได้ข่าวว่าพ่อไม่สบายหนัก แล้วตอนนี้พ่อไปอยู่ที่ไหนล่ะจ๊ะ เอื้อยมาแล้วจ้ะพ่อ
พ่ออยู่นี่ไงลูก
อ้าวอ้ายแล้วพ่อล่ะ
พ่อไม่ได้เป็นอะไรหรอก แกรู้ไหมว่าวันเนี้ยมันเป็นวันอะไร
วันนี้น่ะเหรอ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสไง ถามอะไรโง่
ปากดีนักนะเราอ่ะ วันเนี้ยมันเป็นวันตายของแกไง
ๆอ้ายแกจะทำอะไรอ่ะ
แม่
เก่งมากๆเลยลูก แค่นี้ก็ตายแล้ว
ยังไม่ตาย
อะยังไม่ตายเหรอ สมน้ำหน้า หลังจากที่อ้ายได้ฆ่าเอื้อยแล้วนางคณิถีและอ้ายได้นำศพของเอื้อยไปทิ้ง ฝั่งพระเจ้าพรหมทัตที่ยังไม่รู้เรื่องว่าเอื้อยตายไปแล้วก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกติ
เฮ้อ นี่เอื้อยก็หายจากข้าไปหลายวันแล้ว ทำไมนางไม่กลับมาสักทีล่ะทหาร เจ้าเห็นนางบ้างไหม นี่หัวใจนะไม่ใช่หัวหินที่จะมาเช็คอินแล้วก็จากไป
เอื้อยมาแล้วค่ะเสด็จพี่
นี่เอื้อยจริงๆหรอ
ใช่ค่ะ เอื้อยเอง
ทำไมเจ้าดูแปลกๆชอบกลน่ะ
เอาเอ้ยก็เป็นเอื้อยสิคะเอื้อยจะเป็นคนอื่นได้ยังไง
ข้าเชื่อเจ้าละ
ก็ดีค่ะคุณพี่คือน้องอ่ะหิวหิวคือน้องอ่ะอยากกินอะไรตั้งหลายอย่างเนี่ยน้องอยากกินต้มยำคุณพี่ผัดกะเพราคุณพี่แล้วก็ผัดเผ็ดคุณพี่ด้วยไหมคะ
ได้เลย เดี๋ยวคืนนี้ข้าจะจัดให้อย่างเร็วนะ ทหารตามข้ามา
หลังจากที่เอื้อยได้ตายไปแล้วก็ได้ไปเกิดบนสรวงสวรรค์แล้วได้กลับชาติมาเกิดอีกครั้งในร่างของนกแขกเต้า
ชีวิตข้าช่างน่าสงสารยิ่งนัก เกิดเป็นคนข้าก็ถูกฆ่า และตอนนี้ยังมาเป็นนกแขกเต้าอีก ความดีที่ข้าเคยทำมา ไม่เคยช่วยอะไรข้าเลยได้จริงๆ แต่มีอยู่คนหนึ่งที่จะช่วยข้าได้ คือท่านพระฤาษี พระฤาษีเจ้าขา ท่านพระฤาษี พระฤาษีเจ้าขา พระฤาษีเจ้าขา พระฤาษี ข้ามีเรื่องอยากให้ท่านช่วยอย่างหนึ่ง
เจ้ามีอะไรหรือเจ้าจะช่วยถึงให้ข้าช่วยเนี่ย
คือว่าข้าอยากกลับไปเป็นคนอีกครั้งค่ะ
ถ้าเจ้าขอเนี่ยข้าให้ก็ได้เพราะว่าเจ้ามีบุญคุณงามความดีนะ
แต่ว่าข้าอยากขออะไรอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ
เจ้าจะขออะไรหรือ
คือว่าข้าอยากมีลูกค่ะ
เจ้าอยากมีลูกหรือแต่ข้าเป็นผัวเจ้าไม่ได้หรอก
ท่านก็เสกให้ข้าสิคะท่านพระฤาษี
อ้าวงั้นหรือได้เลย โอม ลับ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  เพียง เป็นไงเจ้ากลับมาเป็นคนเหมือนเดิมแล้ว อ๋อลืมไปข้าลืมเสกคาถาเสกลูกให้เจ้านี่ โอมมาเลยเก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 ย เพียง อ้าวไอ้ลบอยู่ไหนวะ ไอ้ลบเอ้ย ไอ้ลบ ไอ้ลบเอ้ยเจ้าอยู่ไหนนี่ ออกมาหานี่สิ
ครับ
ลบลูก แม่เนี่ยอยากมีลูกมาตั้งนานแล้ว ต้องขอบคุณพระฤาษีมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้ว ข้าไปก่อนแล้วนะ มันหมดธุระของเจ้าของข้าแล้ว
บ๊ายบายค่ะท่านฤาษี ลบลูก แม่เนี่ยจะพาเจ้าไปเข้าเฝ้าคุณพ่อ แล้วลบเนี่ยต้องเป็นคนทูลให้คุณเสด็จพ่อทราบนะว่าใครทำร้ายอะไรไว้แม่ไว้บ้างปะไปกันลูก
เมื่อเอื้อยได้กลายเป็นคนแล้วได้พาลบไปกราบพระเจ้าพรหมทัตในวัง ทางฝั่งพระเจ้าพรหมทัตซึ่งยังไม่รู้ว่าคนที่ปลอมตัวมานั้นคืออ้าย ก็ยังคงใช้ชีวิตกับอ้ายต่อไป
ว่าไงล่ะนางช้อย ใจเย็นๆ
ราชวังค่ะ
ผู้ใดกันหรือ
แต่เจ้าค่ะ
นี่เจ้าพูดจริงหรือไม่
พูดจริงค่ะ
ไปพานางมาพบข้าสิ นี่มันมีตัวจริงตัวปลอมกันด้วยหรือ
มาแล้วเพคะ
นี่เป็นผู้หญิงคนเดียวที่ข้าเห็นแล้วข้าหลงรักมากที่สุดเลย
ข้าคิดถึงคุณพี่เหลือเกิน
ข้าก็คิดถึงเจ้าเหมือนกัน
คุณพี่คะ
แล้วนี่เจ้าพาใครมาด้วย
นี่ลบลูกของเราไงคะ
หน้าไม่เห็นเหมือนข้าเลย
ก็เหมือนข้านี่ไงคะ คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวข้าจะทูลความจริงให้ฟัง
เอื้อยได้ทูลความจริงทั้งหมดกับพระองค์ นับตั้งแต่ในตอนที่แม่ของเอื้อยเกิดเป็นปลาบู่แล้วถูกฆ่า เมื่อเกิดเป็นต้นมะเขือก็ถูกตัดจนสุดท้ายได้เกิดเป็นต้นโพธิ์ จากนั้นทั้งสามก็ได้กดขี่ข่มเหงเอื้อย พอเอื้อยเกิดเป็นนกแขกเต้าก็ถูกตามรังควาน รวมไปถึงได้พบกับพระฤาษีและได้ลบมาเป็นลูก ซึ่งความจริงทั้งหมดนี้ทำให้พระเจ้าพรหมทัตทรงโกรธสามแม่ลูกเป็นอย่างมาก
ทหาร พวกเจ้าจงไปนำสามตัวนั้นมาให้ข้าเดี๋ยวนี้สิ นี่พวกเจ้าทำอะไรลงไปรู้หรือไม่ ทหาร นำตัวนางทั้งสามไปประหารเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวก่อนค่ะ ข้าสงสารพวกนางเหลือเกิน พวกนางคงสำนึกผิดแล้ว ไม่ต้องไปเอาโทษพวกนางหรอกค่ะ น้องอยากอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ปล่อยพวกนางไปเถอะค่ะ น้องขอแล้วเพคะ
งั้นก็ได้ ข้าจะให้พวกนางกลับไปอยู่เรือนเดิม
หลังจากที่เอื้อยช่วยชีวิตทั้งสามแม่ลูกแล้วก็ให้ทั้งสามแม่ จากนั้นเอื้อยก็มีความสุขตลอดไป ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ ความอิจฉาบางครั้งก็เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว บางครั้งก็เกิดขึ้นจากความตั้งใจ แต่เชื่อไหมความอิจฉาไม่สามารถเกิดขึ้นกับความสุขได้ค่ะ
โอเคครับ การแสดงก็ได้จบลงเป็นเพียงเท่านี้นะครับ สนุกไหมครับทุกคน ขอบคุณครับ